ผ่านหน้าโรงพยาบาลแพร่มาแล้วนะครับผมนี่เราก็จะวิ่งไปตามถนนเส้นนี้นะครับเส้นกลางนี้เลยนะครับ โอ้ตอนนี้บ่ายโมงเกือบบ่ายสองครับ ดูข้างบนครับ เหมือนจะมืดฝนนะครับ แล้วข้างหลังเราแถวตำบลช่อแฮเนี่ยมืดมากครับตอนนี้นะถ้าลงตอนนี้ก็หาใหญ่เลยครับ ลงหนักเลย ตอนนี้ยังไม่ลงครับผมมืดแล้วนะครับ จะไปตำบลปะแมดครับผม วิ่งตามเส้นนี้นะครับ GPS บอกให้วิ่งตรงไปนะครับผมมาแพร่บ่อยแต่ผมจำไม่ค่อยได้ว่าถนนไปยังไงมายังไงเพราะว่า ไม่ค่อยคุ้นนะมาบ่อยแต่ไม่คุ้นนะครับ เดือนหนึ่งมาประมาณสัก 5-6 ครั้งได้นะ เข้ามาในเมืองประมาณสัก 5-6 ครั้งเข้ามาในเมืองประมาณสัก3 ครั้งได้อยู่ แต่ว่ามันเข้ามามันก็ไม่ใช่เส้นเดียวกันนะครับส่งที่นั่นที่นี่บ้างนะครับส่งของนะครับ ส่งโรงพยาบาลบ้างส่งตามร้านยาบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ชมบรรยากาศในเมืองแพร่ไปพร้อมกันครับ อันนี้วัดอะไร วัดชัยมงคลตำบลในเวียง จังหวัดแพร่นะครับ โอ้โห ตึกเขานี่แบบติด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 กันเลยฮะตึกสูงเยอะครับจังหวัดแพร่นี่นะ ไม่เหมือนเชียงรายเชียงรายตึกสูงไม่ค่อยเยอะนะครับ พะเยาก็ตึกประมาณนี้ก็ไม่ค่อยเยอะนะ อันนี้แบบตึกเขาแบบ ชิดชิดชิดกันเลยอะ ติดติดกันเลย ไฟเขียว ไปครับไปเรื่อยๆครับ ขับช้าไม่ได้นะครับเพราะว่าข้างหลังก็มีรถตามตูดมาแล้วก็เราต้องขับให้มันทันเวลาของไฟเขียวด้วยนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นบ้านเก่าๆนี่ตรงเนี้ยบ้านเก่า เนี่ย บ้านโบราณที่ยังไม่ได้แบบปรับปรุงอะไรมากมายก็ยังคงความเป็น หลังเดิมอยู่นะครับ อันนี้อะไร TTB เห็นไหมครับ ตัวจังหวัดแพร่นี่คือบ้านเรือนเขาเนี่ยจะติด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 กันเลยนะครับแล้วก็ทำตึกประมาณสัก 3-4 ชั้นนะครับ เนี่ยประมาณ4ชั้นตึกหนึ่งนะ มีธนาคารกรุงไทย แพรแก้วนี่คืออะไร ก็ถนนก็โล่งดีครับจอดได้ทั้งซ้ายขวานะถนนเขาเนี่ยรถเด็กก็จอดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับมี2เลนวิ่งตรงกลางนะครับถนนก็มีเสียบ้างนะครับมี ท่อระบายน้ำอยู่ตรงกลางก็มีนะครับตรงข้างๆมีนะครับ ปีนี้จังหวัดแพร่ยังไม่ค่อยได้ยินข่าวน้ำท่วมเท่าไหร่นะปีนี้ แต่ก็มีมาบ้างแล้วแหละนิดหน่อยนะครับ นี่บ้านหลังเนี้ยหลังนี้เห็นไหมหลังสี ออกตรงเนี้ย เป็นยังเป็นบ้านเก่าอยู่นะเนี่ยโซนนี้จะเป็นบ้านเก่าอยู่เลยครับเนี่ย ดูรู้เลยว่า เป็นบ้านทรงสมัยเก่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับตรงนี้เป็นสี่แยกไฟแดง สถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ แยกไฟแดงเมืองแพร่ แยกไฟแดงสถานีตำรวจเมืองแพร่นะ ข้างหน้าตรงนั้นเป็นธนาคาร ออมสินครับ นี่ผมชอบลักษณะบ้านเห็นไหมเห็นบ้านหลังนี้สินี่ตรงมุมตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ย เป็นตึกเก่า บ้าน ทรงเก่าอยู่เลยอ่ะเป็นบ้านทรงเก่ามีหลายหลังเนี่ยหลังซ้ายมือเราก็ใช่เนี่ยตรงนี้นะที่มีแอร์ติดตรงนี้ นี่หลังนี้ใช่เลยเนี่ย หลังเนี้ย นี่เลยนี่ ตึกต่ำๆที่ขายอาหารตามสั่งนี่ใช่เลย ข้างหน้าเราจะเป็นวงเวียนครับ แล้วก็ตรงไปนะครับผม เมืองแพร่นี่ก็ใหญ่เหมือนกันเนาะมีหลายซอกหลายซอยเหมือนกันครับ หลายซอกหลายซอยหลายมุมเลย ถ้าจะเอาแบบขับรถรีวิวจริงๆต้องขับทุกซอกทุกซอยทุกมุม <laughs> คงจะขับ ไม่ไหวอะงงหน้างงหลัง อันนี้ฝั่งซ้ายเราเป็นวัด พระบาทมิ่งเมืองวรวิหารโอ้วัดนี้ โอ้พระสวยครับ พระประธานแบบเป็นสีทองแล้วก็เปิดไฟ สวยงามมากครับ ด้านหน้าน่าจะเป็นศาลากลางจังหวัดแพร่ไหมตรงนี้เป็นวงเวียนนะครับ วงเวียน อ๋อศาลากลางจังหวัดแพร่จริงๆตรงข้ามศาลากลางจังหวัดแพร่ก็จะเป็นสวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติร9นะครับ นี่เราจะไปตรงไปนี่นะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงหน้าศาลากลางจะมีป้ายบอกครับไปแม่น้ำยมไปลำปางไปน่านนะครับ มีไฟแดงนะครับ ไฟแดง ศาลจังหวัดแพร่โอ้ฝั่งขวาเป็นศาลจังหวัดแพร่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะตรงไปแล้วก็ขึ้นสะพานตรงนั้นไปนะครับไปตำบลป่าแมดนะครับ ป่าแมด GPS เราจะไปผ่านตำบลป่าแมดแล้วก็ยังไปยังตำบลวังธงนะครับ ไปทำธุระที่นั่นสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะกลับนะครับผม บรรยากาศตัวนี้ อย่างที่เห็นครับมืดครึ้มมาก <laughs> ถ้าตกนี่อย่างหนักเลยนะนี่นะ ผมชอบลักษณะเมืองแพร่มากครับ ลักษณะแบบตึกเขาเนี่ยเป็นตึกเก่าก็เยอะนะครับ ที่เขายังไม่ได้รื้อลงนะครับ เป็นตึกเก่าเยอะแล้วก็ ชิดกันนะครับ ติดติดกันมันดูแล้วมันสวยงามดีนะครับ แล้วก็เขา บ้านเมืองเขาสะอาดสะอ้านด้วยเขายงขยะไม่ค่อยมีด้วยนะเมืองแพร่เนี่ย สุดยอดเลยนะครับ ปึ๊บโอ้สะพานระดับสูงเลย อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำยมนะครับโอ้แม่น้ำยมขึ้นเยอะเลยอ่ะ นี่ครับขึ้นเยอะเลยครับเนี่ย โอ้ นี่ครับ ข้ามสะพานมาก็จะเข้าสู่เทศบาลตำบลป่าแมดนะครับ ป่าแมดป่าแมดเนี่ยครับ แล้วแต่ คนจะออกเสียงนะครับออกเสียงได้หมดนะครับ วัด บ้านมหาโพธิ์ เราจะต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีเซเว่นเป็นตลาดใหญ่ด้วยนะ ตอนเย็นตลาดก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ ยังไม่ได้ตั้งนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็คงจะกำลังทยอยมา เพราะว่าเป็นตลาดใหญ่พอสมควรนะครับ ครับก็คงจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราก็จะเข้าไปในหมู่บ้านแล้วนะครับ เราผ่านมาตัวจังหวัดมาแล้วนะครับ ใจก็อยากจะขับรถรีวิวทั่วจังหวัดเหมือนกันเพราะว่าชอบบรรยากาศนะครับ แต่เอาไว้โอกาสหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณนะครับ